ด่วน หนาวยังไม่จบ อยู่ต่ออีกหลายวัน จับตากลางเดือนกุมภาพันธ์ ระวังฝนหลงฤดู ทุกภาครับมือ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ยังคงต้องติดตามลักษณะอากาศในช่วงปลายฤดูหนาวที่มีสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนเนื่องจากกระแสลมเปลี่ยนทิศทางทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนอาจมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในช่วงกลางเดือนที่จะถึงนี้และอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยของเรายังคงไม่จบอยู่ต่อยาวๆอีกหลายวันต่อเนื่องไปจนถึงปลายเดือนโดยลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นไรอากาศหนาวเย็นและฝนฟ้าคะนองจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดกันบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
วันนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงหลายพื้นที่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงมีอากาศเย็นและจะเริ่มมีแสงแดดจัดในช่วงกลางวันแต่ยังคงมีลมหนาวพัดโชยมาเป็นระลอกช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้างในวันนี้ แต่ยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้อยู่ใกล้ทางด้านทิศตะวันออกของประเทศเวียดนามซึ่งจะเป็นตัวผลักดันดึงดูดลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้และอ่าวไทยให้มีกำลังแรงขึ้นแต่ส่วนมากแล้วหย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะดึงดูดทำให้ลมมรสุมนั้นม้วนเข้าหาตัวความชื้นส่วนใหญ่ยังคงม้วนเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำนี้นะคะและหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวมีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนตัวมาทางบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงระยะถัดไปแต่จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาคใต้ของไทยอาจทำให้ในวันนี้มีเมฆกระจายตัวเป็นส่วนใหญ่และมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งโดยลักษณะของฝนที่เกิดขึ้นยังคงอยู่ในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางบางพื้นที่เท่านั้นสืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในช่วงเช้าที่ผ่านมาอุณหภูมิต่ำสุด 15-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 12-15 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-12 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 12-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีก1วัน ในส่วนของสถานการณ์การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันบริเวณประเทศไทยตอนบนวันนี้อยู่ในเกณฑ์ดีถึงปานกลาง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้น แต่ยังคงต้องติดตามสถานการณ์และสวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อจำเป็นต้องออกทำกิจกรรมกลางแจ้งตลอดเวลานะคะ จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 11 กุมภาพันธ์จะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะอ่อนกำลังลงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์เลยทีเดียว ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้อุณหภูมิปรับขยับสูงขึ้น แต่ยังคงทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดส่วนบริเวณยอดภูมีอากาศหนาว ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ยังคงมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสในช่วงเช้า โดยจะมีหมอกบางเข้าปกคลุมในช่วงเช้าและมีหมอกหนาบางแห่ง ในช่วงดังกล่าวขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังเมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเอาไว้ด้วย โดยอุณหภูมิจะค่อยๆ ปรับขยับลดลงอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังส่งผลทำให้ลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรามีกำลังอ่อนลง นั่นจึงเป็นเหตุทำให้ค่าฝุ่นละออง PM 2.5 จะมีการสะสมเพิ่มมากขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพในช่วงวันที่ 11-15 กุมภาพันธ์ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวังและเตรียมตัวรับมือในช่วงดังกล่าวเอาไว้ด้วย เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงวันที่ 16 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2568 บริเวณประเทศไทยของเราจะได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่จะไม่เคลื่อนตัวลึกเข้ามามากนักนะคะหากเคลื่อนตัวลึกเข้ามามากก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงนี้สองภาคอาจมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเล็กน้อยบางแห่งพร้อมทั้งมีลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดเสริมเติมความชื้นจากฝั่งทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรานั่นจะส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีฝนเพิ่มมากขึ้นในช่วงวันที่ 16-24 กุมภาพันธ์ซึ่งเมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ 21-24 กุมภาพันธ์ยังคงมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่มีกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราอีกครั้งโดยในช่วงแรกคือวันที่ 21-22 กุมภาพันธ์อาจทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งจากแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นซึ่งอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเตรียมตัวรับมือในช่วงปลายฤดูหนาวก่อนเข้าฤดูร้อนที่มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการคาดหมายว่าฤดูหนาวปีนี้จะสิ้นสุดลงในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ก่อนจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนั่นชี้ให้เห็นว่าอากาศหนาวเย็นยังไม่จบซะทีเดียวมีโอกาสเจอกันได้อีกในช่วงปลายเดือนนี้โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นยาวๆนะคะยอดดอยและยอดภูก็ยังคงมีอากาศหนาวอย่างต่อเนื่องส่วนบริเวณพื้นราบของภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะค่อยๆขยับอุ่นขึ้นจึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง15วันข้างหน้าให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะตามที่แจ้งไว้แล้วว่าในช่วงปลายฤดูหนาวสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนกระแสลมเปลี่ยนทิศทางมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงบ้างและยังคงมีโอกาสแผ่เสริมเข้ามาอีกเป็นระลอกล้วนแล้วแต่เป็นสาเหตุปัจจัยที่ทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบวันต่อวันขอให้ทุกท่านติดตามอัปเดตไปพร้อมกันกับแอดมินอย่างต่อเนื่องนะคะเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ